ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก โรงพยาบาลตำรวจเตะถ่วงไม่ยอมส่งเวชทะเบียนทักษิณให้ปปช.คำถามคือมันเพราะอะไรครับทำไมนะครับโรงพยาบาลตำรวจนะครับจะต้องเตะถ่วงด้วยทำไมและโรงพยาบาลตำรวจไม่ยอมส่งเวชทะเบียนทักษิณให้กับปปช.ด้วยวันนี้โรงพยาบาลตำรวจกำลังทำอะไรจริงๆแล้วนะครับเมื่อทางปปช.ขอมาก็น่าจะรีบดำเนินการมันมีขั้นตอนอะไรที่ลำบากยากเย็นขนาดนั้นเลยครับในเมื่อเวชทะเบียนเนี่ยมันทำทุกวันทุกวันทุกวันอยู่แล้วนะครับและวันนี้ทักษิณก็ออกมาเนี่ยจนจะพ้นโทษอยู่แล้วนะครับได้รับการออกมาจากโรงพยาบาลจะพ้นโทษอยู่แล้วคำถามคือทำไมโรงพยาบาลตำรวจถึงไม่รีบส่งหรือว่าวันนี้จะพยายามจะช่วยอะไรหรือเปล่าถ้าแบบนี้นะครับมีการทุจริตหรือเปล่าครับมีการที่จะช่วยเหลือให้นะครับเกิดอะไรหรือเปล่ามีการจะแก้ไขมีการจะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่มองไม่มองไม่ออกจริงๆว่าทำไมโรงพยาบาลตำรวจไม่รีบส่งเอกสารเวชทะเบียนให้กับปปช.ครับนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า ชวนคุยเอ่อชวนคุย เรื่องคุณทักษิณกับขบวนการยุติธรรมความจริงนะครับผมวางมือและถอดหัวโขนจากการเป็นนักการเมืองมาเป็นนักกฎหมายแล้วแต่บางท่านยังติดใจว่าทำไมผมจึงไปร่วมกิจกรรมกับนะครับเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศนะครับหรือคปท.และคณะที่ติดตามเรื่องทักษิณกรณีชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจอยู่อีกนะครับเรื่องคุณทักษิณไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่เป็นเรื่องของกฎหมายก็ชี้แจงอย่างนี้นะครับหนึ่งถ้าท่านคิดว่าทักษิณป่วยปางตายจริงจึงไม่ควรติดคุกแม้แต่วันเดียวเชิญท่านสำราญบานใจกับการกลด่าผมไปได้เลยเพราะนะครับแสดงว่าเรื่องนี้ผม ผมนำมาทำเป็นการเมืองผมผิดเชิญด่าผมได้ สอง แต่หากท่านยังไม่สนิทใจนักว่าคุณทักษิณนะครับป่วยหนักถึงขนาดหนึ่งปีไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวจริงๆหรือท่านควรจะสนับสนุนผมและคณะให้ นะครับคณะในการพิสูจน์ความจริงและหาคำตอบ สาม ผมจึงชวนคุยกับผู้อ่านสองกลุ่มหากท่านเป็นประชาชนทั่วไปท่านเพียงนั่งดูและให้กำลังใจน้องๆคปท.อาจสนับสนุนทรัพย์ในการต่อสู้บ้างผมก็ขอบคุณแล้วแต่หากท่านเป็นนักกฎหมายที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐและรับเงินเดือนจากรัฐเช่นตำรวจอัยการผู้พิพากษาปปช.และองค์กรอิสระต่างๆที่บังคับใช้กฎหมายท่านนั่งดูอย่างเดียวเหรอครับในขณะที่ท่านรับเงินเดือนจากภาษีอากรของประชาชนนำไปเลี้ยงดูครอบครัวทุกเดือนถ้าท่านคิดว่าขบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยวแล้วผมอยากให้ท่านช่วยกันคิดและนำขบวนการที่สุจริตและเที่ยงธรรมกลับคืนมาถ้าท่านนั่งดูอย่างเดียวท่านเอาเปรียบนะครับ ส่วนท่านที่เป็นทนายความผมผมก็ประกอบอาชีพทนายฟาร์มทนายความไม่รับเงินเดือนจากภาษีอากรของประชาชนมีความเป็นอิสระทางกฎหมายแต่ทนายความไม่ออกมาต่อสู้เพื่อรักษาระบบยุติธรรมเลยเราจึงเห็นว่ามีทนายนะครับฟาร์มถุงขนมบ้างมีทนายวิ่งเต้นคดีบ้างทนายฟาร์มหิวแสงบ้างทนายความจึงเป็นวิชาชีพที่ ถูกดูถูกดูแคลนจากสังคมตลอดมาอย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมที่เป็นทนายความก็รังเกียจทนายความเหล่านี้จนไม่กล้าอยากเข้าใกล้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาผมไปที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เจ้าหน้าที่เขาก็บ่นว่าโรงพยาบาลตำรวจเตะถ่วงไม่ยอมส่งเวชระเบียนของคุณทักษิณแต่เอาเถอะเรื่องนี้มีจุดจบนะครับแน่คอยดู ผมไม่เชื่อผมไม่ทำเรื่องเหล่านี้ก็ได้นะผมอยู่อยู่สบายดีเสียอีกไม่ต้องเสียเงินเสียทองไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินขึ้นไปกทมเดือนละหลายครั้งแต่แก้ไม่หายผมเป็นคนอย่างนี้นะครับเป็นไม้แก่ที่ดัดยากแล้วก็ต้องบอกก่อนอันนี้เป็นข้อมูลที่ออกมาคำถามคือทำไมโรงพยาบาลตำรวจถึงไม่รีบส่งเวชทะเบียนให้กับปปช.นี่คือคำถามครับนั่นมาแสดงให้เห็นมีการทุจริตหรือเปล่ามีก่อนคอร์รัปชันหรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ